ค่ะวันนี้นะคะเรามาแนะนำอุปกรณ์ใหม่นะคะสำหรับช่วยปลูกต้นกล้านะคะก็คือเครื่องปลูกต้นกล้านั่นเองนะคะช่วยในการเรื่องปลูกพืชปลูกผักหยอดปุ๋ยนะคะเป็นเครื่องปลูกต้นไม้อัจฉริยะนะคะที่เราไม่ต้องก้มให้ปวดหลังอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาแนะนำอุปกรณ์ที่จะช่วยทุ่นแรงของเรานะคะช่วยประหยัดค่าจ้างในการใช้แรงงานนะคะที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเบาค่ะเพียง1 โลกว่าเท่านั้นนะคะไม่หนักเลยนะคะสามารถประหยัดเวลาได้นะคะใช้ได้ทั้งพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยพลาสติกนะคะหรือว่าที่ไม่คลุมนะคะก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะสามารถใช้ปลูกต้นกล้าได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งมะเขือเทศแตงกวาพริกกระหล่ำถั่วลิสงแครอทนะคะก็คืออีกมากมายเลยนะคะนี่ยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะที่เรามาแนะนำกันนี้นะคะสินค้าตัวนี้มีขนาดประมาณด้ามจับนะคะอยู่ที่33เซนค่ะความยาวทั้งหมดอยู่ประมาณ92เซนเป็นเครื่องปลูกต้นไม้นะคะที่มีความแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะข้อดีก็คือสามารถปลูกต้นกล้าได้โดยใช้ระยะเวลาที่ประหยัดมากใช้แรงที่น้อยนะคะได้ความรวดเร็วได้งานเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ยังช่วยไม่ให้ปวดหลังลดหลายๆอย่างเลยว่างั้นนะคะในราคาที่สุดคุ้มนะคะเครื่องนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆนะคะทุกท่านเพียงแค่เราปักเข้าไปนะคะบีบแล้วก็ใส่บีบใส่แค่นี้เองนะคะใช้งาน3 สเต็ปค่ะก็จะสามารถปลูกกันได้เลยนะคะง่ายๆใน3ขั้นตอนเนาะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะเราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้หาซื้อไว้ใช้นะคะลดทั้งต้นทุนนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาได้ผลงานเยอะด้วยนะคะถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะคะสินค้าตัวนี้ไม่ยากเลยค่ะทุกท่านมีขายทั้ง Alibaba Lazada Shopee เราก็สามารถไปหาซื้อในแหล่งออนไลน์ตามเหล่านี้ได้เลยนะคะหรือท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเกี่ยวกับออนไลน์สามารถที่จะไปซื้อร้านอุปกรณ์การเกษตรค่ะแต่ว่าราคานะคะก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละสถานที่นะคะว่าค่าขนส่งเขาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะคะอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยแต่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะคะ